ผยเรนเดอร์ SAMSUNG Galaxy S21 FE ถึง 4 สี เผยเรนเดอร์ SAMSUNG Galaxy S21 FE ถึง 4 สี ล่าสุดได้มีการเผยภาพเรนเดอร์ใหม่ของ SAMSUNG Galaxy S21 FE ว่าที่สมาร์ทโฟนระดับเรือธงที่คาดว่าจะเปิดตัวเร็วๆนี้ครับ โดยคราวนี้เป็นการโชว์ภาพตัวเครื่องที่มีด้วยกันถึง 4 สีครับ จากข้อมูลบน Geekbench ตั้งแต่เมื่อเดือนที่ผ่านมาแล้วนะครับ เผยว่า Galaxy S21 FE ที่มีรหัสว่า SM-G990B ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 888 ตัวท็อปรุ่นล่าสุด ให้แรมมาที่6 กิกบนระบบปฏิบัติการ Android 11 ตามข่าวลือที่ลือกันว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้มีหน้าจอดีไซน์ทรงแบนขนาด 6.41 นิ้ว ที่น่าจะเป็นจอแบบ AMOLED เจาะรูใส่กล้องหน้าความละเอียด 32 ล้านพิกเซล มีรอมให้เลือก 118 กิกกับ 256 กิกรองรับ 5G พร้อมแบตเตอรี่ขนาด 4,500 มิลลิแอมป์ครับ นอกจากนี้ยังมีข้อมูลอีกว่า Galaxy S21 FE เข้าสู่รายการผลิตหลักในเดือนกรกฎาคม และน่าจะเปิดตัวในไตรมาสที่ 4 ของปี 2021 นี้แหละครับ ซึ่งสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เคยปรากฏชื่อบนเว็บไซต์ทางการของ Samsung Mexico แล้วครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ